สวัสดีค่ะผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS พร้อมรายงานตัวค่ะ วันนี้เราจะมานั่งใกล้ชิดกับหนุ่มๆ และมา insight เจาะลึกเรื่องราวความเป็นตัวตนของพวกเขากันคุณผู้ชมนี่คือทีม MisterBuriram สองพันยี่สิบสี่ จากเวทีการประกวด MisterBuriram Right in Bangkok ขอต้อนรับทีม MisterBuriram สองพันยี่สิบสี่ กราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นมาแนะนำทำความรู้จักกันก่อนเลยดีกว่า เริ่มต้นกันที่น้องแพทเลยค่ะ
สวัสดีครับ แพทนะครับ วินวิทย์ศรีประสงค์นะครับ MisterBuriram สองพันยี่สิบสี่ ครับ
คนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ คิงนะครับ ประสบโชคจิราพรครับ Second Runner Up Mister บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสี่ ครับ
น้องคิงนะคะ
สวัสดีครับอ่าสมชาย สจวตดันแคน Third Runner Up Mister บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบสี่ ครับ
น้องสจวตนะคะ และอีกหนึ่งหนุ่มของเรา
สวัสดีครับ วินณัฐเมธวิไลสมสกุล Fourth Runner Up MisterBuriram สองพันยี่สิบสี่ ครับ
คือจริงๆแล้วทีม MisterBuriram สองพันยี่สิบสี่ เรามีกันห้าคน
ใช่ครับ
มีหนึ่งหนุ่มติดภารกิจ
ใช่ครับ
น้องบูม
นั่นก็คือพี่ใหญ่
พี่ใหญ่
เราเอง
นะฮะน้องบูมติดภารกิจนั่นเอง ต้องถามกันอย่างนี้ดีกว่าด้วยความที่มีรางวัลการันตีแล้ว MisterBuriram สองพันยี่สิบสี่ น้องแพทเป็นคนจังหวัดอะไร
อ่าผมเป็นคนขอนแก่นครับผม
ทำไมถึงเลือกมาประกวดเวทีนี้
จริงๆเราชื่นชอบแนวทางของเวทีนี้ครับเนื่องจากที่เวทีนี้ได้คงรักษาไว้ในวัฒนธรรมของภาคอีสานนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเราอินกับสิ่งนี้ด้วยครับก็เลยตัดสินใจมาครับ
และเสน่ห์ของจังหวัดบุรีรัมย์ล่ะคะอยู่ตรงไหน
เสน่ห์ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็คือการที่คงรักษาเรื่องวัฒนธรรมนะครับแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจอย่างผมชอบเลี้ยงสัตว์ผมก็จะไปสนใจพวกนกกระเรียนอะไรเงี้ยนกกระเรียนพันธุ์ไทยที่มีแค่บุรีรัมย์อย่างเงี้ยครับผม
อ๋อน่าสนใจนะน้องคิงล่ะหนุ่มเหนือ หนุ่มเหนือแล้วทำไมถึงเลือกมาประกวดเพราะอะไรคะ
คือคิงเป็นคนที่หลงมนต์เสน่ห์ในอีสานใต้ครับแล้วก็เป็นคนที่แบบชอบชอบดูหนังอีสานชอบภาษาอีสานครับเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาพูดรู้สึกมีเสน่ห์ครับแล้วก็ชอบคนอีสานด้วยครับ
อ๋อชอบชอบชอบสาวอีสาน
ทุกคนเลยครับทุกคนเลย
นะคะมาน้องสจวตหนุ่มใต้ของเราบ้าง
ครับ
มนมนมนอีสานยังไงคะ
ก็ที่แบบว่าที่ที่หลงที่หลงมากที่สุดเลยเกี่ยวบุรีรัมย์น่าจะเป็นรอยยิ้มของพ่อแม่พี่น้องมากกว่าครับใช่
นี่ไงเขาบอกว่าวาจาปากคุณเนี่ยคือแบบหวานมากนั่นคือเรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงครับออกมาจากความ
ฝึกว่าว่าภาษาอีสานได้บอ
อ่า ว่าเป็นหยังคือคือกันอ่าแท้บ่นอ
ว้าวเก่งบอ
ว่าวไม่ไม่ได้หรอก
เนี่ยต้องฝึกกันไปเรื่อยๆนะหนุ่มใต้ก็ต้องแบบฝึกภาษาอีสานนะฮะอ่าน้องวินล่ะหนุ่มตะวันออกเหรอ
ใช่ครับ
จังหวัดอะไรคะเกิดจังหวัดอะไร
จังหวัดจันทบุรีครับ
จันทบุรีนะฮะและทำไมถึงมาขึ้นทางอีสานเลยมาประกวด MisterBuriram
อ่าชอบวัฒนธรรมครับ ชอบโบราณสถานด้วย แล้วก็ชอบรอยยิ้มของผู้คนเหมือนกันครับ ชอบวิถีชีวิตใช่ครับ
อ่ะปกติเอ่อประกอบอาชีพอะไรยังไงบ้างคะน้องวิน
อ่าตอนนี้เป็นครูสอนขี่ม้าครับ แล้วก็มีรับเป็นบาร์เทนเดอร์ด้วยครับ
อ๋อครูสอนขี่ม้านะฮะเขามีแบ่งแยกมาว่าต้องเป็นม้าแบบไหน
ใช่ครับ
ม้าแก่ได้ไหมม้าแก่
ม้าม้าแก่ก็ขี่ได้ครับแต่แต่ส่วนใหญ่จะขี่ม้าหนุ่มมากกว่าครับ
อ๋อเหรอ โอ้ม้าปราดเปรียวแบบนี้นะฮะก็เป็นคุณครูสอนขี่ม้า
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นบาร์เทนเดอร์ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะน้องสจวตล่ะทำอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้ก็เรียนอยู่ครับกำลังศึกษาอยู่เพราะว่าเพิ่งจะอีกอีกประมาณสองเดือนจะยี่สิบปีครับอีกสองเดือนจะยี่สิบปีแล้วก็
ค่ะ อ๋อเรียนอยู่
ใช่ครับแต่ก็มีถ่ายแบบบ้างครับมีถ่ายแบบบ้างหาอะไรทำไปเรื่อยครับ
ค่ะ อ่า ประกอบอาชีพนักเรียน
นักเรียนครับนักศึกษา
ประกอบอาชีพนักเรียนนักศึกษานะฮะน้องคิงล่ะคะ
ใช่ครับ
ครับก็หลักๆก็กำลังศึกษาอยู่ครับแล้วก็มีงานถ่ายแบบบ้างงานถ่ายโฆษณางานเดินแบบบ้างครับ
อืมคุณเรียนที่ไหน
เรียนที่เชียงใหม่ครับ
อ๋อแล้วมันจะมีปัญหาไหมกับการที่จะต้องปฏิบัติภารกิจ
ก็ลาลาเรียนมาครับแล้วก็
อืม
แล้วก็ที่โรงเรียนโรงเรียนก็เข้าใจครับเราก็บอกบอกที่โรงเรียนให้คุยกันให้เข้าใจครับ
อืม ถ้าโรงเรียนไม่เข้าใจก็ลาออกค่ะ
ถูกครับอุ้ยไม่ใช่
<laughs> ใช่ไหมก็ปฏิบัติภารกิจก็ทำงานนะโรงเรียนคาดว่าเข้าใจอย่างแน่นอนนะคะถ้าให้โอกาสน้องๆเยาวชนคนเก่งมาปฏิบัติหน้าที่มาทำงานน้องแพทล่ะทำอะไรบ้าง
ครับ อ่าอาชีพของผมก็คือเป็นเจ้าของฟาร์มครับอุดมศรีฟาร์มครับแล้วก็เป็นพ่อค้านะครับอ่าชุดฟิตเนสครับแบรนด์ทิเบตครับผม
อืม อืม ค่ะ อ่า อ่านะฮะเห็นคุณเนี่ยไปแหวกว่ายอยู่ใต้สายน้ำด้วยเป็นเงือกหนุ่มด้วยเหรอยังไงคะ
อันนั้นเป็นเป็นอาชีพเสริมครับเป็นงานอดิเรกครับผมปีหนึ่งก็จะไปไหว้สักสองครั้งต้นปีปลายปีอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะ อ่า ค่ะ โอ้พี่เล็กซี่เนี่ยตามน้องแพทนะฮะในโซเชียลใน TikTok เนาะก็คือตั้งแต่หมามีหมาหมาตายตามหาหมาใช่ไหมต้องคุณตามหาหมาหมาคุณตายหมาจมน้ำนะฮะ
ครับ อ๋อ ใช่ครับใช่
นะเห็นไหมรู้ดีนะฮะแล้วตอนนี้ล่ะยังยังยังดูแลสัตว์อยู่กี่ตัวตอนเนี้ย
อ่าถ้านับนับชีวิตตอนนี้ถ้าถ้าเฉพาะหมาก็เกือบยี่สิบครับ
หมาเหมอ โอ้โห
ครับแล้วก็ถ้าเป็นพวกเป็ดไก่ก็ก็เกือบร้อยอยู่ครับผม
ค่ะ อ๋อนะฮะคุณจะเอาในส่วนนี้การเกษตรเนี่ยมาเกี่ยวข้องหรือมาจูนกับสายสะพายหรือการเป็น The Winner ของคุณยังไงบ้าง
เออจริงๆแล้วผมมองว่าน่าจะไปไปในทางเดียวกันได้นะครับเพราะว่า เราโชว์ในไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ ซึ่งทีมบุรีรัมย์ก็เป็นทีมที่ดึงเอาศักยภาพของบุคคลคนนั้นออกมาใช้ได้เต็มที่ครับ แล้วก็เชื่อว่าน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆที่ได้ตำแหน่งมาก็จะถูกดึงศักยภาพออกมาได้เต็มที่อย่างเช่นกันครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเวที MisterBuriram ในทุกๆปีเนี่ยนะฮะเขาก็จะเฟ้นหาเพชรน้ำงาม และก็ต้องบอกว่าพาน้องๆไปต่อยอดไปเจียระไนต่อ อย่างน้องแพทล่ะ ทางทีมเขาบอกยังว่าเขาจะพาคุณเจียระไนยังไงต่อ หรือว่าส่งต่อเวทีระดับโลกยังไงบ้างยังคะ
จริงๆของผมก็มีมีมีคิวงานที่ที่รอไว้แล้วนะครับผมแล้วก็มีหลายๆ คนถามว่าผมจะไปเวที เอ็ม ไอ ต่อหรือเปล่านะครับจริงๆผมบอกไว้เลยตรงนี้คือผมมีความสุขที่อยู่ตรงนี้แล้ว ผมได้สิ่งที่ผมต้องการที่เวทีนี้แล้วนะครับ แล้วก็ติดอีกก็คือภารกิจนะครับภารกิจต่างๆที่ผมได้รับก็คือมันไม่ตรงกับเวที เอ็ม ไอ
บอกเขาไปเลยว่ากำลังจะมีละคร ใช่ไหมกำลังจะมีละครนี่
อ๋ออันนี้ต้องอุบไว้ก่อนนะฮะ
ละครภาพยนตร์โหคุณเล่นได้สบายอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
นะไม่ว่าจะเป็นละครไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์โฆษณาสายแพทเลย
ก็
นะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อ่านี่เอาดีทางด้านวงการบันเทิงแน่นอน น้องคิงล่ะทางทีมมีการบอกหรือว่ายังไงบ้างยังคะกับการต่อยอดเรา
ก็ที่ทราบมาก็มีเกินเกินมานิดนึงครับ แต่ก็ยังยังไม่แน่ชัดเท่าไหร่ครับ แต่ก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับอยากรออยากให้รอติดตามชมกันครับ
นี่เซอร์ไพรส์แน่นอนนะฮะวงการบันเทิงไหมวงการบันเทิงไหม
มาถึงขนาดนี้ก็ต้องต้องต้องใช่แล้วแหละครับ
อ่าสิมาด้านสจวตบ้าง ทีมว่ายังไงบ้างจะต่อยอดเรายังไงบ้างคะ
ก็เอาจริง ๆ ก็ได้รับตำแหน่งกันมาก็ประมาณ สิบสี่ วันนะครับ ก็ต้องถามก่อนว่า สิบสี่ วันเราว่างกี่วันบ้างครับ
อ่า
มันอยู่ในการจัดการที่แบบหลาย ๆ อย่าง ก็ยังจัดการในสิ่งที่เพิ่งประกวดจบจบไปอยู่และยังจัดแจงว่าใครยังต้องทำหน้าที่อะไรครับตอนตอนนี้ผมก็ยังรอที่จะปฏิบัติหน้าที่รองชนะเลิศอันดับสามอยู่ครับ
และในใจเราล่ะ ถ้าในใจเราอยากจะไปต่อเวทีไหน หรือว่าอยากจะให้ทีม MisterBuriram เจียระไนแล้วส่งเราไปในทิศทางไหน
ก็มีคุยคุยกันไว้บ้างครับ แต่ว่าสิ่งที่แบบผมขาดไปจากผู้คนอื่น ๆ เลยจริง ๆ ก็คือในเรื่องของหุ่นครับหุ่นของผมมันยังมันยังไม่ได้แบบมันยังไม่ได้ฟิตเหมือนเหมือนพี่แพทเขาครับก็เลยก็เลยก็เลยยังต้องขอไว้พัฒนาตัวเองก่อนสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับเดี๋ยวว่ากันอีกที
นี่นะฮะรอทีม MisterBuriram เนี่ยเขาเจียระไนเก่งแน่นอนนะฮะสจวตเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเพชรน้ำงามนะ น้องวินบ้าง น้องวินจะต่อยอดยังไงหรือว่าทางทีมคุยยังไงบ้างยังคะ
ก็มีคุยมาบ้างแล้วครับผม แต่ก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันครับ
อ่าสายไหนเส้นทางไหน
เพราะว่า ก็อาจจะตามพี่ๆไปครับ เพื่อนๆไปด้วย
เล่นละครเหรอ
ก็ต้องรอดูครับต้องรอดู
อ่านะฮะก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทีม MisterBuriram เนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากเราเห็นตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้นะฮะปีนี้ยิ่งอบอุ่นมากกว่าเดิมด้วย น้องแพทอยากจะบอกอะไรกับผู้จัด อยากจะบอกอะไรกับทีมพี่ๆที่อยู่เบื้องหลังทุกๆ คนบ้าง
ครับก็อยากจะขอขอบคุณนะครับทีมผู้จัดนะครับพี่ๆทีมงาน แล้วก็น้องๆทีมงานที่ได้จัดเวทีอันอันทรงคุณค่านี้มาให้กับพวกเรานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับแฟนๆนะครับที่คอยเชียร์แล้วก็คอย support คอยให้กำลังใจพวกเรามาตลอดนะครับยังไงต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับผม
และจะติดตามความเคลื่อนไหวของทีม MisterBuriram สองพันยี่สิบสี่ ได้ที่ไหนคะ
ถ้าอยากติดตามพวกเรานะครับ รบกวนนะครับกดติดตามที่เพจ MisterBuriram ได้เลยนะครับ ที่เพจก็จะคอยอัปเดตนะครับ การเป็นมาการใช้ชีวิตของเรานะครับ ว่าเราไปทำงานที่ไหนมาบ้าง แล้วก็อยากดูสกู๊ปฮาๆหรือว่าอยากดูสกู๊ปน่ารักน่ารักต้องคอยติดตามที่เพจ MisterBuriram นะครับ
ฝากด้วยค่ะคุณผู้ชมคะทีมนี้เป็นอีกหนึ่งทีมนะที่น่ารักมากๆ ทีม MisterBuriram สองพันยี่สิบสี่ น้องแพทน้องคิง น้องสจวตและน้องวินกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ
น่ารักจังเลยอ่ะเห็นแต่บนเวทีพอเจอตัวจริงแล้วแบบว่าเออน่ารักนะเราน่าจะมีเวลาอีกห้าชั่วโมงเนาะพูดคุยแต่ตอนนี้เวลาหมดแล้วนะคุณผู้ชมสามารถติดตามเวลาเออสามารถติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งหมดลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ